สวัสดีครับ
ค่ะ
ตกใจเลยเหรอ เป็นไงบ้างได้ใช้หรือยัง
ใช้แล้วลองใช้แล้วหน้าหน้ามันไม่แห้งอ่ะ
อ่า
แล้วมันแต่งหน้าติดทำให้แต่งหน้าติด
อ๋อสุดยอด
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้เรื่อยๆเผื่อสิวหาย
ใช่ใช่ใช้ต่อเนื่องสิว น้องคนนั้นก็ยังสิวหายเลย อ่า
เพื่อเอามา
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูจะรีวิว
โอเคขอบคุณมากแล้วก็ถ้าอยากขายก็พี่ก็ ยินดีต้อนรับนะ โอเคไปละขอบคุณมาก เสร็จแล้วนะครับ ทันอยู่ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันตัดรอบสาม จริงๆแล้วมันตัดรอบสามทุ่มนะ แต่ผมบอกเผื่อเวลาไว้ให้เร็วที่สุดก็คือสองทุ่ม นะครับ อันนี้เป็นโกดังใหญ่เลยนะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เป็นโกดังใหญ่เลยนะที่แบบเป็นโกดังแบบ รถ อ่าสาขาเล็กๆ